ดูพี่หมีเด็ หมีแกเอาเรื่องมากเลยอ่ะคุณโคโคโนะโคโคโนะซังโคโคโนะในที่สุดก็ได้เจอคุณโคโคโนะแล้ว You are great dumber เขารู้ได้ไงเนี่ยว่าก้อยเข้ามาอยู่ใน world นี้ I've got to meet you here ในที่สุดก็ได้เจอคุณโคโคโนะอยู่ด้วยกันคือคุณโคโคโนะเนี่ยเขาเป็นคนญี่ปุ่นอะแล้วเขาก็เคยบอกว่าเขาอยากจะมาเจอกับก้อยในคลัสเตอร์ ไม่คิดว่าจะได้มาเจอครั้งแรกที่นี่เลยนะนี่ถ้าก้อยไม่ stream ไม่ ในครั้งเนี้ยก็คงไม่ได้เจอคุณโคโคโนะ สงสัยต้องถ่ายรูปคู่ซะแล้วละมั้งขออนุญาตถ่ายรูปคู่นะ โคโคโนะซัง คุณโคโคโนะว่าไงโคโคโนะซัง เดี๋ยวเหมือนโคโคโนะซังจะไปแล้วเนาะ Good luck โคโคโนะซัง แต่วิธีออกจาก world ของเขานี่ค่อนข้างจะเป็นอีกเทพมากเลยนะคือวิ่งหนีไปไหนก็ไม่รู้ เซิร์ฟเวอร์ของทางอินเตอร์เนี่ยในสถานที่ที่เป็น cluster lobby ซึ่งเป็นสถานที่ตั้งต้นที่จะต้องเข้าใช้เนี่ยอาจจะต้องเจอผู้เล่นที่เป็นเด็กคือคนต่างชาติที่ใช้ภาษาอังกฤษส่วนใหญ่จะเป็นเด็กเขาก็จะรบกวนการท่องเที่ยวของเราค่อนข้างมากโดยคลัสเตอร์เนี่ยจะไม่ได้มี world แค่เท่าที่เห็นนะมันจะมีจำนวนมากจะมีตั้งแต่ไม่สวยเลยไปจนถึงสวยมากๆจากมืออาชีพที่เขามีอาชีพในการออกแบบฉากสามมิติซึ่งสามารถเข้าเล่นได้ฟรีทั้งหมดก้อยบอกเลยว่าตั้งแต่ก้อยเข้าเล่นมาเนี่ยประมาณ2 เดือนแล้วมั้งก็ยังไม่ได้เสียตังค์ให้คลัสเตอร์เลยสักกระบาทแล้วก็ได้เข้าไปหลายๆที่แต่มันก็จะมีอีเวนต์บางแห่งนะที่เขาเก็บเงินค่าตั๋วก่อนก็ช่วยไม่ได้นะคนต่างชาติอย่างเราเนี่ยจะไม่สามารถเข้าไปชมได้ก็ไม่เป็นไรเข้าไม่ได้ก็เข้าไม่ได้เนอะ